รีวิวโบรกเกอร์ StarTrader เจาะลึกทุกแง่มุมที่คุณควรรู้ สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเทรดเดอร์ทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง forex brokerking นะครับ วันนี้ผมจะพามาเจาะลึกโบรกเกอร์ forex อีกหนึ่งเจ้า ที่บอกเลยว่าผมได้ลองใช้จริง ลองเทรดจริง และลองถอนจริง นั่นก็คือโบรกเกอร์ StarTrader ในคลิปนี้ผมจะพามาสรุปประสบการณ์ตรงของผม ทั้งข้อดีข้อเสีย และความน่าเชื่อถือแบบครบถ้วน เพื่อให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ว่าโบรกเกอร์นี้เหมาะกับสไตล์การเทรดของคุณหรือเปล่า มาเริ่มกันเลยครับ StarTrader เปิดมาตั้งแต่ปี 2018 ครับ ถือว่าเป็นโบรกเกอร์น้องใหม่ที่กำลังมาแรงในตลาดต่างประเทศ และที่สำคัญครับ เขาเป็นโบรกเกอร์แบบ NDD หรือ Non Dealing Desk ซึ่งจากการใช้งานของผมคำสั่งเทรดค่อนข้างรวดเร็ว ไม่มีอาการ requote ให้เห็นบ่อยนัก หมายความว่าคำสั่งเราถูกส่งตรงไปยังตลาด ไม่ได้ผ่านการจัดการจากโบรกเกอร์โดยตรง ในเรื่องของการเปิดบัญชีนะครับ StarTrader เนี่ยผมก็ต้องยอมรับเลยว่า การสมัครไม่ได้ซับซ้อนอะไรมาก แค่เตรียมเอกสารยืนยันตัวตนก็พอแล้ว ใช้เวลาไม่นานก็อนุมัติการสมัครแล้วครับ เว็บไซต์ก็ใช้งานง่าย ดูสะอาดหูสะอาดตาดี ซึ่งก็เป็นสัญญาณที่ดีสำหรับการเริ่มต้น จากประสบการณ์ที่ลองเทรดมาสักพักนะครับ ผมให้คะแนน StarTrader อยู่ในระดับที่พอใช้ได้ถึงค่อนข้างดี แต่ไม่ได้หวือหวาอะไรมาก ไม่ได้มีปัญหาจุกจิกกวนใจ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญสำหรับเทรดเดอร์อย่างเราๆนะครับ ทีนี้มาดูจุดที่ผมมองว่าเป็นข้อดี หรือสิ่งที่ StarTrader ทำได้ค่อนข้างดี จากประสบการณ์การใช้งานจริงของผมกันครับ สิ่งแรกที่ต้องพูดถึงคือความรวดเร็วในการฝากถอนเงิน ผมได้ลองฝากเงิน พบว่าเงินเข้าพอร์ตทันที ส่วนการถอนเงินใช้เวลาประมาณ 50 นาที ซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับโบรกเกอร์ในปัจจุบัน เขามีช่องทางฝากถอนหลากหลายนะครับ ทั้ง QR Code Cryptocurrency Skrill Neteller และบัตร Visa Mastercard ในด้านสินทรัพย์นะครับ StarTrader ก็มีตัวเลือกค่อนข้างเยอะกว่า 1,000 รายการ ครอบคลุมทั้ง Forex ดัชนี ทองคำ น้ำมัน และหุ้น ในด้านแพลตฟอร์มนะครับ เขามีทั้ง MT4 และ MT5 ซึ่งเป็นที่นิยม ผมได้ลองเทรดบน MT5 ก็รู้สึกว่ามีความเสถียรพอสมควร นอกจากนี้ยังมีเว็บเทรดเดอร์และแอปพลิเคชันบนมือถือ รวมถึงระบบ Copy Trade ในตัวสำหรับระบบ Copy Trade นะครับ การใช้งานค่อนข้างตรงไปตรงมา ไม่ซับซ้อนมาก สามารถเข้าถึงได้ผ่านหน้าจัดการบัญชีส่วนตัว มีผู้ให้บริการ Copy Trade มากกว่า 4,000 ราย ซึ่งก็ถือว่ามีตัวเลือกเยอะ และมีข้อมูลสถิติให้พิจารณาตัดสินใจได้ด้วย อย่างไรก็ตาม StarTrader ก็มีบางจุดที่ผมมองว่าเป็นข้อจำกัด หรือสิ่งที่ควรนำไปพิจารณาก่อนตัดสินใจ ประเด็นแรกคือเรื่องของโปรโมชั่น แม้จะมีโบนัสเงินฝาก 50%แต่เงื่อนไขคือต้องฝากขั้นต่ำ 100 เหรียญ ซึ่งผมมองว่าค่อนข้างสูงไปหน่อย เมื่อเทียบกับโบรกเกอร์อื่นที่อาจมีเงื่อนไขผ่อนปลนกว่านี้ ต่อมาคือการไม่มีคริปโตเคอเรนซีให้เทรดสำหรับเทรดเดอร์ที่สนใจสินทรัพย์ประเภทนี้นะครับ StarTrader อาจไม่ใช่ตัวเลือกที่ตอบโจทย์มากนัก ต่อมาคือเรื่องของค่า rate การฝากถอนนะครับ จากการทดสอบค่า rate ฝากถอนจะอยู่ที่ลบ 1.181% ซึ่งถือว่าค่อนข้างสูง และเป็นอีกหนึ่งต้นทุนที่ต้องคำนวณถึงนะครับ ในส่วนของประเภทบัญชี StarTrader มีให้เลือกเพียง 2 ประเภทเท่านั้น คือบัญชี Standard และ ECN ซึ่งอาจจะไม่หลากหลายเท่าบางโบรกเกอร์ อาจไม่ตอบโจทย์ความต้องการเฉพาะของเทรดเดอร์บางกลุ่มนะครับ และสุดท้าย StarTrader ยังไม่เป็นที่รู้จักในประเทศไทยมากนัก ทำให้ข้อมูลและรีวิวจากเทรดเดอร์ไทยยังมีข้อจำกัด การตัดสินใจจึงอาจต้องอ้างอิงจากข้อมูลต่างประเทศเป็นหลักนะครับ ต่อมานะครับ เราจะมาลงรายละเอียดเรื่องประเภทบัญชี และค่าบริการของโบรกเกอร์ StarTrader กันครับ จะมีบัญชีหลักๆ 2 ประเภทนะครับ คือ 1 บัญชี Standard สำหรับบัญชีนี้นะครับ จะเหมาะสำหรับเทรดเดอร์ทั่วไป หรือผู้เริ่มต้น spread นะครับ จะเริ่มต้นที่ 1.0 pip ถือว่าเป็นระดับ spread ปานกลางนะครับ ไม่เยอะหรือน้อยจนเกินไป ค่าคอมมิชชั่นไม่มีนะครับ ยกเว้นดัชนีบางตัวทำให้การคำนวณกำไรหรือขาดทุนค่อนข้างตรงไปตรงมา 2. ประเภทบัญชี ECN เหมาะสำหรับเทรดเดอร์มืออาชีพ หรือผู้ที่ต้องการ spread ที่ต่ำมากๆ โดยเริ่มต้นที่ 0.0 pip แต่จะมีค่าคอมมิชชั่นที่ 7 เหรียญต่อหลอตสำหรับคู่สกุลเงินหลัก สำหรับผู้เริ่มต้นบัญชี Standard อาจเป็นทางเลือกที่เข้าใจง่ายกว่า ด้วย spread ที่กลางๆ และไม่มีค่าคอมมิชชั่น แต่ถ้าคุณเป็นเทรดเดอร์ที่มีประสบการณ์ เน้นความแม่นยำของ spread ต่ำ และยอมรับค่าคอมมิชชั่นได้ บัญชี ECN จะตอบโจทย์กว่านะครับ ส่วนค่า swap ของ StarTrader ก็อยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกับตลาดทั่วไป มาถึงประเด็นสำคัญที่สุดคือเรื่องของความน่าเชื่อถือนะครับ StarTrader ได้รับการกำกับดูแลจากองค์กรชั้นนำหลายแห่ง ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่บ่งบอกถึงมาตรฐานการดำเนินงาน ได้แก่ FCA FSA และ ASIC การมีใบอนุญาตเหล่านี้ชี้ให้เห็นถึงการปฏิบัติตามกฎระเบียบในระดับสากล นอกจากนี้ยังมีการคุ้มครองเงินทุนของลูกค้าจาก Lloyds EOL สูงสุดถึง 1 ล้านเหรียญ ซึ่งเป็นวงเงินที่ค่อนข้างสูง ช่วยเพิ่มความมั่นใจในระดับหนึ่ง และยังเป็นสมาชิกของ Financial Commission อีกด้วย แต่อย่างไรก็ตามนะครับ แม้จะมีใบอนุญาตและการคุ้มครองที่ดี แต่การศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม และการประเมินความเสี่ยงด้วยตัวเอง ยังเป็นสิ่งจำเป็นเสมอ โดยเฉพาะกับโบรกเกอร์ที่ยังไม่เป็นที่คุ้นเคยในตลาดบ้านเรา สรุปภาพรวมของโบรกเกอร์ StarTrader เป็นโบรกเกอร์ที่มีจุดเด่นในเรื่องของความรวดเร็วในการฝากถอนเงิน มีระบบ Copy Trade ที่ใช้งานง่าย รวมถึงมีการคุ้มครองเงินทุนที่สูง แต่ก็มีจุดที่ควรพิจารณา เช่น เงื่อนไขและโปรโมชั่นที่ค่อนข้างสูง การไม่มีคริปโตให้เทรด และค่า rate ฝากถอนที่สูงกว่าปกติ รวมถึงการที่ยังไม่เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายในประเทศไทย คำแนะนำจากผมนะครับ ในฐานะผู้ที่ลองใช้มาแล้ว หากคุณกำลังมองหาโบรกเกอร์ที่เน้นความสะดวกในการฝากถอน และสนใจ Copy Trade StarTrader อาจเป็นตัวเลือกที่น่าพิจารณา แต่ผมแนะนำให้เริ่มต้นด้วยจำนวนเงินที่น้อยๆนะครับทำความเข้าใจระบบและประเมินความเสี่ยงอย่างรอบคอบ เพราะการลงทุนทุกรูปแบบมีความเสี่ยงเสมอ คุณสามารถเปิดบัญชี demo เพื่อทำความคุ้นเคยกับแพลตฟอร์มก่อนตัดสินใจการเทรดด้วยเงินจริงนะครับ ถ้าใครมีประสบการณ์การเทรดกับ StarTrader หรือมีคำถามเพิ่มเติม ลองคอมเมนต์บอกเล่าประสบการณ์และสอบถามกันมาได้เลยนะครับ การแบ่งปันข้อมูลจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเทรดเดอร์คนอื่นมากๆ และสุดท้ายนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง forex brokerking ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรีวิวโบรกเกอร์ดีๆแบบนี้อีก วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
In audio.